ฮันแน่สำหรับใครที่กำลังฟาร์มแบบผมอยู่แล้วก็และอยากมีของดีๆใช้นะครับผมขอแนะนำสิ่งเหล่านี้เลยนะครับผม Nekobux Shop ร้านบริการฟาร์มเวล map ต่างๆ และบริการเติม Robux สุดคุ้ม บริการไวรวดเร็วและแถมยังมีบริการกดผล map Blox fruit ราคาสุดคุ้มกันด้วยนะครับผม ZTARX SHOP ร้านสุด cool กับบริการ cool ๆของร้านรับกดผลถาวร map Blox fruit และยังรับกดเพชร map All Star กันด้วยนะครับอย่าลืมใช้บริการกันด้วยนะครับผม Zenitsu store ร้านสำหรับนักล่าปีศาจมีบริการกดผลถาวรเอาไปสู้กับปีศาจร้ายและยังมีไก่ตันจำนวนมากและราคายังถูกด้วยนะครับผม และยังมีบริการกดเพชร map All Star Tower Defense กันด้วยนะครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคครับยินดีสู่การ KINGKOHKAKSUS เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาสรุปอัปเดต14 กันเลยนะครับผมก็เป็น อัปเดต 14 อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมโอเคเรามาดู ของกันมากนะครับว่าอัปเดตนี้มีอะไรบ้างนะครับ มีหมัดใหม่มี ผล awake ใหม่แล้วก็มีดาบใหม่2เล่มนะครับ แล้วก็มีเผ่าใหม่นะครับผมแล้วก็มีฮาคิที่เปลี่ยนไปนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคเรามาดูอันแรกกันเลยนะครับผมก็เป็นผลสายฟ้าตื่นนะผลสายฟ้าตื่นนะครับผมก็ skill มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมรู้สึกว่ามันอาจจะเล่นยากขึ้นหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็เดิมทีมันก็เล่นยากอยู่แล้วอัปเดตมาก็ให้มันเล่นง่ายขึ้นแหละแล้วก็ skill ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็แรงขึ้นด้วยนะครับผมก็เรามาดู skill เลยนะครับผมก็เป็นอันแรกก็เป็น skill Z นะครับ Lightning Blade นะครับก็อันนี้อ่านถูกหรือเปล่าอันนี้ก็ไปตกเถียงกันเลยคอมเมนต์นะครับผมโอเคเหมือนจะแบบ skill Z เหมือนจะล็อกตัวเหมือนจะ aimbot นะครับเดี๋ยวพี่ปา skill ไปทางนั้นนะ เห็นไหมมันจะล็อกตัวนะครับเมื่อกี้มันต้องยิงไปข้างหน้าแต่พี่ปาไปอีกทางนะครับดูว่ามันจะล็อกตัวหรือเปล่านะ เขารู้สึกคือ skill Z มันเหมือนจะ aimbot นะครับผมไม่ว่าเราจะปาว่าวขนาดไหนมันก็จะล็อกตัวให้นะ ทีนี้แม่งไม่ล็อกเว้ย มันจะ aim นิดนึงนิดๆเนี่ยนะครับผมก็โอเคเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ แบบมันจะเลี้ยวนะมันจะเห็นว่ามันจะเลี้ยวนะครับผมโอเคต่อไปก็เป็น Thunderstorm นะครับผมก็เป็นการสร้าง เขาเรียกว่าฝนดาวตกใส่ศัตรูนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ ตุ้ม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  ฝนสายฟ้านะครับไม่ใช่ฝนดาวตกต่อไปก็เป็น Sky Judgment นะครับผมก็เป็นการสร้างไฟฟ้าสาปแช่งใส่ศัตรูอย่างนี้นะ แล้วก็ปาส่วนอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมโอเคต่อไปก็เป็น skill V นะครับ Thunderbolt Declaration เขาเรียกว่าเป็นการแบบสร้างบอลยักษ์ใส่บนหัวนะครับ นี่เลยแล้วก็ปาใส่นะ ตูม อย่างนี้แล้วก็สร้างแบบตอนโดนศัตรูมันเหมือนจะโดนกดพื้นนะครับผมก็จะทิ้งรอย อะไรไว้ก็ไม่รู้นะครับผมก็ต่อไปก็เป็น Electric Flash นะมันสามารถแดดได้3ทีแล้วก็ใช้เวลาชาร์จประมาณ5วินะครับผม1 2 3ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ชาร์จประมาณสัก5วินะ ผมว่านานกว่า5วินะน่าจะ10วิหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคตอนมันชาร์จเสร็จมันก็คือมันชาร์จมันก็คือชาร์จได้เรื่อยๆเลยนะครับ โอเคนะครับผมต่อไปนะ เรามาพูดถึงเจ้า Sharkman Karate กันเลยนะครับ โอเค เราไปดูวิธีการทำกันด้วยดีกว่า โอเคนะครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่เกาะใหม่กันแล้วนะครับ เราจะมาสอนวิธีการรับเจ้า Sharkman Karate กันเลยนะครับผมก็วิธีการรับนั้นง่ายแสนง่ายนะครับ ให้เราไปฟาร์ม Fisherman Karate V1 มาก่อนนะครับ ก็ฟาร์มสัก 400 มานะครับ แล้วเราก็ต้องเตรียมเบลีไปสัก 2.5 ล้านก็คือ2ล้าน5แสนเบลีแล้วก็ fragment สัก 5,000 นะครับ แล้วเราก็ไปฆ่าบอสมานะครับ เป็นบอสที่อยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับ ก็แต่มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมให้เราฆ่ามา มันก็จะ drop water key นะครับ หลังจากที่มัน drop water key นะครับ ให้เราเดินไปแลกกับเจ้าบอสไอ NPC ตัวนี้เลยนะครับ ผมก็มันก็จะบอกเงื่อนไขนะครับ แล้วเราก็แลกไปนะครับ เราก็จะได้เจ้า Sharkman Karate มานะครับ skill มันก็ประมาณว่า skill Z มันจะเป็นการสร้างขึ้นไปข้างหน้านะครับอย่างนี้เลยปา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 อย่างนี้นะผมต่อไปก็เป็น Pursue Vortex นะครับผมก็เป็นการสร้างลูกน้ำตรงมือแล้วก็ปาใส่ศัตรูนะครับผมก็เป็นสร้างแบบ คลื่นน้ำนะไม่ใช่ลูกน้ำปาไปข้างหน้า ตุ่ม ระยะไม่ค่อยไกลมากนะครับ ส่วน skill C ก็จะเป็นการสร้างคลื่นน้ำไปข้างหน้าแล้วก็ต่อยท้องศัตรูอย่างเช่นพี่ทำให้ดูนะ อย่างนี้เลย ดึงมาต่อยท้อง ประมาณนี้นะผมแล้วก็ skill combo ต่อได้แล้วแต่เลยว่าจะ combo ยังไงนะครับ ส่วนถามว่า Sharkman ดีกว่าซูเปอร์แมนไหมไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยนะครับผมก็คิดว่าซูเปอร์แมนโหดกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม โอเค ต่อไปเราไปดูสิ่งที่3กันเลยนะครับ สิ่งที่ 3 ที่เพิ่มเข้ามาก็คือสีฮาคินะครับผมก็มันก็จะเกิดตอนนี้พี่รู้ๆอยู่มี 6 จุดนะครับ ก็จะเกิดตรงนี้ 1 จุดนะครับผมโอเค แล้วก็จะเป็นจุดที่ 2 ก็จะไปอยู่ที่ไหนวะมันจะจุดที่2จะอยู่ที่ Ice Castle นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Ice Castle กันเลยนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่2นะจุดที่2มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ประมาณตรงนี้นะ ต่อไปไปดูจุดที่ 3 กันเลยนะครับ โอเคนะครับ จุดที่3นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เราไปดูจุดที่ 4 กันเลยนะครับ จุดที่ 4 อยู่ที่ Green Beach ตรงนี้นะครับ ประมาณตรงนี้เลยนะครับ ประมาณตรงนี้ จุดที่ 4 นะครับผม โอเค เราไปดูจุดที่ 5 กันเลยนะ โอเคนะอันนี้ก็เป็นจุดที่ 5 จะอยู่ที่ Hot and Cold ประมาณตรงนี้เลยนะครับผมก็เป็นที่ที่เจอ skin สีแบบ Legendary นะครับผมก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นสีที่พี่ใช้ก็เป็น Snow White นะโอเคเราไปดูจุดที่ 6 กันเลยนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ 6 นะครับ ผมก็ได้ แบบเขาไม่มีคนบอกผมก็เดี๋ยวเราทิ้งเครดิตคนบอกไว้เลยนะครับผม ก็จุดที่ 6 ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับตูมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับที่ NPC ซื้อฮาคินะครับ มันจะเกิดทุกๆ 20 นาทีหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมก็ประมาณ 20 นาทีถึงไอ Achiever Rundown นะครับ ก็คือ NPC ทุกตัวมันจะเกิดเร็วขึ้นเนาะอัปเดตนี้มันปรับ NPC เกิดเร็วขึ้นมากๆเลย เพื่ออัปเดตต่อไปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เรามาดูอัปเดตต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคนะ เรามาดูวิธีการเอาเผ่าหุ่นยนต์กันเลยนะครับ หรือเผ่าไซบอร์กนะครับ ก็คือให้เราไปหา First of Darkness มาก่อนนะ แล้วเราก็ไปกด ตรงนี้เลยนะครับผมก็จะขึ้นข้อความสีเขียวด้านบนนะครับ แล้วเราก็เอาไมโครชิปเสกตีรอไปเรื่อยจนกว่ามันจะ drop ไมโครเอ้ยมันจะกว่ามันจะ drop โคเบนนะครับ ก็คือสมองของไอคอเชียอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ ให้เราหยิบมานะครับผมแล้วเราก็ไปทำการกดตรงนี้อีกรอบนะครับ ผมมันก็จะเปิดประตูด้านล่างนะครับ ให้เราเดินลงมาเลยนะครับ ผมแล้วเราก็กดตรงนี้ทำตามเงื่อนไขที่มันบอกนะครับแล้วเราก็จะได้เผ่าหุ่นยนต์มานะครับ ผมก็เผ่าหุ่นยนต์ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ หน้าตา ลกชิบหายเลยสภาพ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ แต่ว่าถามว่าดีไหมเผ่านี้ก็ส่วนตัวคิดว่ามันก็ได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันบวกอะไรกันบ้างนะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับ V2 นะครับ มันจะป้องกัน damage จากหมัดดาบหรือปืนนะครับ แต่พวกผลปีศาจจะไม่กันนะครับ ผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ 15% สำหรับ damage นะครับ ก็จะมาบวกเป็น 15% สำหรับ Energy ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะ ผมก็ว่ายังไม่ได้ดูเลยมากเลยครับ เผ่านี้มาผมได้มาผมก็เปลี่ยนเป็นเผ่ามิงแล้วนะครับผมโอเค ต่อไปเป็น V3 นะครับ ป้องกัน 80 damage นะครับ แล้วก็จะรับหลังจากที่ได้รับ damage จาก 2.5 นะครับ เขาเรียกว่า damage ก่อนหน้ามัน 2.5 วินะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น ระเบิดหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็มันจะสร้างระเบิด 40% บวก 7.5 damage ของ ที่มีอยู่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ อย่างเช่นเราได้รับ damage มาจาก แต่เราหามอนตัวหนึ่งก่อนนะครับ มอนตัวไหนดีว่าที่มันตีทะลุฮาคินะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราลองให้มันตีเล่นๆกันก่อนนะครับ โอเค มันก็ระเบิดประมาณนี้เลยนะครับ ถ้ามันทำ damage ใส่เราเราก็กดระเบิดใส่หน้าศัตรูได้เลยนะ แต่เราต้องอยู่ใกล้ๆในรัศมีแล้วเราก็ระเบิดใส่นะครับ ถามว่ามันก็ระเบิดแรงไหมก็แรงพอตัวอยู่นะครับ ถ้าเรา buff เยอะก็แรงด้วยแหละ ก็ประมาณนี้นะเผ่าไซบอร์กถามว่าดีไหมก็ รู้สึกว่าเคลื่อนที่ตัวช้าๆนะ mana ก็กินไวหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าถึกไหมก็ถึกอยู่นะครับผม แต่ส่วนตัวคิดว่า ถ้าเอาไปเล่นจริงๆเผ่ามิงน่าจะดีกว่านะครับ ต่อไปก็เป็นการอัปเดตยิบย่อยนะครับผมรู้สึกว่าผลแสงจะบินเร็วขึ้นหรือเปล่า อันนี้เหมือนจะ buff skill F มาบินเร็วขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill F นะครับผมก็ buff ผลแสงนะครับเราไว้ก็เป็นเวลาดาบเกิดนะครับของเจ้าพวกทำดาบ CTK นะครับปรับเป็น 3 ชั่วโมงนะครับหรือว่าแบบพูดง่ายๆคือ NPC มันเกิดไวขึ้นนะแล้วก็เวลาหานะครับจากนะ5นาทีเป็น 15 นาทีนะครับ ถือว่าไวขึ้นมากเลยนะครับผมต่อไปก็จะเป็น เขาเรียกว่า buff ค่าหัวนะครับจาก 20M นะครับจะเปลี่ยนเป็น 25M นะครับก็คือ buff มันจะคงอยู่ที่ 20M นะครับจะไม่ปรับไปไหนนะครับผมอย่างเช่น buff 20M ก็จะบวกประมาณ 35% ค่า Defense แล้วก็ 22.6 damage นะครับสำหรับ buff 25M ก็จะไม่บวกนะครับก็จะบวกอยู่แค่ 20M นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับ อนาคตอาจจะ 30M ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะอัปเดตนี้นะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นโพ นะครับก็จะเป็นมันจะมีดาบ2เล่มนะครับก็จะเป็นโพกับเจ้า Dragon Trident นะครับ ต่อไปก็จะเป็น skill Z นะครับเพน Hand of God เป็นมือของพระเจ้านะครับ ตุ้ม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 นะครับรู้สึกว่าติด stun ด้วยนะครับตอนใช้ skill นะครับต่อไปก็เป็น Electric Person นะครับ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ต่อไปเราไปรีวิวไอ้ Dragon Trident โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้า Dragon Trident นะครับผม โอเค เราจะมารีวิว skill ให้ดูกันเลยนะครับ อันแรกนะครับเป็น skill Z นะครับผมก็เป็น Sea Dragon Fury นะครับ ก็เป็นเหมือนเป็น skill เหมือนคล้ายๆคาบูชานะครับผมก็เป็นการยิงขึ้นน้ำใส่ศัตรูอย่างนี้เลยนะตูม damage ที่ออกมาก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับผม โอเค ก็เหมือน เป็น skill คล้ายๆเรนโกคุซีซั่นที่แล้วเลยนะครับผม ต่อไปก็เป็น Water Dragon Poison นะเหมือนที่ผมกดไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเรารอ skill ก่อนนะครับ ต่อ combo ได้นะดาบนี้ ประมาณนี้นะครับ ต่อ combo ได้นะ โอเค เรามารอดู Water Dragon Poison กันเลยนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะครับผม อันนี้พี่เปลี่ยนไปใช้ ID ของ Lucky Time นะครับ เพราะว่า ID หลักยังไม่ได้นะ โอเค ดูกัน ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าติด stun หรือเปล่าอันนี้แต่เราต้องดูอีกทีนะครับผม โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผม เจ้า Dragon Trident โอเคสำหรับอัปเดตนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แต่อัปเดตหน้านะครับ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยน map เป็น e map นะครับ ก็เป็น TC นะครับ ก็เป็นประมาณทะเลที่3นะครับผมก็ถือว่าเป็น map ที่ดีๆมากๆเลยนะครับสำหรับ map วันพีซนะครับที่เล่นมาทั้งหมดตั้งแต่ สมัยสตีฟวันพีซก็มาเล่นยัน โอ้ก็อยู่นานอยู่นะครับ map วงการวันพีซนะครับผมก็ใน Roblox นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณแค่นี้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ได้สาระคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 20 ไลค์กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อีกแรงหนึ่งเช่นกันนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมและใครอยากโหดอยากเท่ก็อย่าลืมแชร์ร้านสปอนเซอร์ของผมด้วยนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนครับ